โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็มาต่อกันเลยครับจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับภารกิจที่ผมจะทำก็จะเป็นการลอบเข้าไปนะครับผมโดยการเข้ามาตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่ามีผู้นำทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไบเกอร์เดี๋ยวค่อยเอาทีหลังนะครับผมเพราะน่าจะได้ของในคุกนั่นเองนะครับภารกิจที่ผมจะทำก็จะจะเป็นการลอบทำนั่นเองนะครับดำเนินการอย่างเงียบๆนะครับโดยเข้าผ่านคุกท่อน้ำเสียนะครับเดี๋ยวไปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมเสียของน้อยที่สุดนะครับก็ทำมาทำภารกิจของการลักลอบก่อนเลยก็แล้วกันนะครับน่าจะเข้าง่ายกว่านะครับอ่ะ เอ่อเราต้องทำภารกิจของตัวนี้ก่อนนะครับอ่านลักพาตัวก่อนน่าจะเข้าไปด้านในนะครับเราต้องไปคนเดียวเหรอเราน่าจะไปคนเดียวนะ พวกนี้น่าจะไม่ได้ช่วยครับเดี๋ยวก็ต้องไปคนเดียวกันก่อนโอเคนี่อ่าอีเวนต์มาแล้วนะครับผมอีเวนต์ได้ยินจากสายไฟนะครับคิดว่าคุกจะได้รับพลังงานจากไฟฟ้าที่นี่แหละนะครับผม อ่าและอ้อหอคอยร้างอีกที่หนึ่งนะครับมีสองที่นั่นเองเนาะเอ่อตรงไหนใกล้สุดนะมันบอกให้เราไปที่เอ่อไม่ใช่โรงผลิตไฟฟ้านะครับน่าจะให้เราไปที่ อ่านี่ไงหอรับส่งสัญญาณวิทยุนะครับเดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าภารกิจมาให้มาตรงนี้นะครับ และอย่างมันใกล้ที่สุดด้วยนะครับ เฮ้ย อ๋อฉันอยู่นี่แหละอยู่ก็ไม่ไกลไปกันได้เลยออนเราน่าจะไป กับมันนะครับ นี่ไง เดี๋ยวผีอ๋อผีซอมบี้ เอาไอ้นี่ตีก่อนเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องเก็บด้านข้างก่อนมีกล่องมีกล่องเดี๋ยวขอดูก่อน ต้องใช้ขวานนะครับผม ขวานเราต้องเก็บไม้ดิ เอาไอ้นี่บัง เดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวขอกำจัดซอมบี้ให้หมดก่อนนะครับเฮ้ยตัวนี้มันต้องอ้อมมาด้านนี้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เอ๊ะไอ้นี่ยังไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขออ้อมมาฝั่งนี้นะครับ อ้อมมาฝั่งนี้ เฮ้ย โห มันตีมันไม่บอกเลยเนี่ย เดี๋ยวซอมบี้กัดเราทำไม ไอ้อ้วนนี่ก็ ดูดิ เราต้องลอบเข้าไปนะครับ ใช้ปืนแล้วมั้งเนี่ย น่าจะได้นะครับน่าจะได้ เดี๋ยวต้องยิงให้หมดเลยก็แล้วกัน ตรงนี้มันน่าจะให้ทำอะไรสักอย่างนะครับผม เอ่อ เราต้องมีขวาน ได้นาฬิกามานะครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ต้องใช้ขวานทั้งหมดเลยเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวขอคาบขวานแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค คาบขวานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องทำลายแถวนี้ก่อน น่าจะมีอะไรข้างใน โอ้โห เสียไปสองละ เอ ดูก่อนดิ อืม ของไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวตีต้นไม้เอาไว้ดีกว่า เพื่อประดิษฐ์ขวาน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน มันมีกล่องอีกสองกล่องอ่ะ โอ้โห อ้าว ขวานหมดนะครับ โอเค ต้องใช้ทั้งสองตัวเลยนะเนี่ย โอ้โห พังด้วย อืม ของไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เก็บได้นะครับ อ่า นี่ไง เตรียมตัวให้พร้อม เฮ้ย ตกใจนะครับผม เอ่อ น่าจะเป็น อ้าว นักจู่โจมนี่ว่า เอ่อ โห โอ้โห เอาสิ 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 เรียบร้อย นี่ไง ก็ได้ ก็ได้ อ่า อย่าทุบตีฉัน โอเค เดี๋ยวนะ ผมขอตีตรงนี้ก่อน มันน่าจะโดนจับไปแล้วนะครับ อื้อหือ พังอีกด้วย นี่ได้อะไรบ้าง โอ้โห ของไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ อุปกรณ์เสียหาย นักจู่โจม อ่ะ เก็บบุหรี่มันนิดนึง หมดแล้วนะครับ เดี๋ยว โอเค อย่านะ อย่านะ ยิงทิ้งนะ ไป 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 เราน่าจะจับมันไปที่แคมป์ของเรานะครับ แคมป์ อ่า แคมป์ biker ของเรา เมื่อกี้อยู่ตรงไหน เออเนี่ยเช่นทางนี้เรามีแสดงให้เราดูโอเค เออ ไอ้ตรงที่เดิมนะครับตรงที่เดิมอ่านี่ไงผมเสร็จภารกิจไปแล้วนะครับ เอ่อ เสร็จภารกิจไปหนึ่งแล้วแล้วก็ตัวนี้ก็ทำลายหีบเครื่องส่งสัญญาณนะครับอ่าตัวนี้ค้นหาเจ้าหน้าที่นักจู่โจมนะครับเอ่อการลักพาตัวการวิวัฒกรรมแล้วก็การติดเชื้อผมน่าจะ ได้ไปทำตัวนี้ก่อนนะหารหัสผ่านเมื่อกี้ผม เดี๋ยวในกล่องนี้มีอะไรอ๋อประดิษฐ์กล่องเหรอ อ่ะเมื่อกี้ผมได้ตัวนี้มา เออได้ผ้ามานะครับเดี๋ยวขอใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อน ใส่ครบเลย ตัวนี้แปดเหรอ อ่านี่มีหนังด้วย โอเคน่าจะเฮ้ยนี่ไงตัวนี้ หินไม้ตัวนี้ไม่เอานาฬิกา นาฬิกาที่เก็บไว้ก่อน เอ่อ โอเค เดี๋ยวต้องไปทำอีกภารกิจหนึ่งนะครับน่าจะไปที่โรงไฟฟ้านะผมคิดว่านะครับ ตัวนี้น่าจะหมดแล้ว นี่มีอะไรไหม ไม่มีไอ้บัตรนี่หาจากไหนวะ น่าจะหาจากคุกหรือเปล่า น่าจะต้องไปเอาจากคุกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปโรงไฟฟ้าก่อนโอเคแป๊บนึงนะผมว่าผม มีภารกิจอะไรที่ตัวนี้สร้างความเสียหายด้วยปืนปืนปืนบล็อกนี่ก็เป็นปืนสั้นที่ผมใช้นะครับผมอ่าปืนระยะยาวสร้างความเสียหายด้วยอาวุธระยะยาวนี่ก็น่าจะเป็นแบบเอ่อยิงยิงด้วยอาวุธปืนย้ำกดค้างไว้ตลอดนะครับผมโดยที่ห้ามปล่อยเลยนะครับน่าจะได้ damage ตัวนั้นนะครับผมเอ่อ ผมน่าจะอันนี้ไง ไปที่ฐานนักขี่นะครับได้มาแล้วหนึ่งนะครับที่เหลือยังไม่ได้เนาะ แล้วก็ฆ่านักจู่โจมเอ๊ะฆ่านักจู่โจมยี่สิบคนผมฆ่าไปแค่คนเดียวเองเหรอ แสดงว่าไอ้พวกที่ เออไอ้ห้าหกคนที่ผมฆ่าก็น่าจะเป็นเพื่อนผมเป็นคน last shot นะครับอ่าไอ้ตัวละครตัวหนึ่งเป็นคน last shot เออตัวนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นขบวนที่ถูกทำลายแล้วมันจะเกิดขึ้นตลอดนะครับโดยการเดินทางของเรานั่นเองครับตัวนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวผมจะมาตรงนี้ก่อนไปที่โรงผลิตไฟฟ้านะครับผม ปืนผมเตรียมไว้ก่อนโอ้ชุดผมจะพังแล้วอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเตรียมปืนนะครับผม เอ่อปืนอ่ะเดี๋ยวเอาดาบด้วย โอเคเดี๋ยวเข้าไปอันนี้พวกเราปะเนี่ย พวกเรานะพวกเรา โอเคควรมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในอาคาร เราต้องไปหามันเหรอ ซอมบี้ตีเราเดี๋ยวผมจะเน้นใช้อาวุธปืนที่ว่าเก็บเสียงนะครับ เรายิงจะไม่เสีย damage นะถ้าไม่โดนซอมบี้หรือคนนะครับหรือศัตรู เออเดี๋ยวผมขอเอาไม่มียาแฮะไม่เป็นไร เข้าไปไม่ได้ โอเคภารกิจเสร็จสิ้นนะครับไม่รู้เสร็จตัวไหนนะเดี๋ยวขอดูก่อน เอ่อ อ่าเสร็จปืนระยะยาวนะครับแสดงว่ามันนับรวมกันด้วยนะครับ ให้ยิงปืนค้างไปเลย ทุกคนก็น่าจะมีปืนสั้นกันนะครับผม แต่ว่าไอ้ตัวเก็บเสียงนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีกันทุกคนหรือเปล่านะ อ๋อนี่ไงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวผมต้องกำจัดซอมบี้ให้หมดก่อนนะครับ เพื่อลดปัญหาภายหลังนะครับเพื่อมันแบบว่าตีมารวมสุมตีเราอะไรเงี้ย โอเคมีทางลงด้วย เดี๋ยวขอเก็บให้หมดเลยก็แล้วกันเดินรอบๆก่อน หืมวิ่งเร็วชะมัดเลยซอมบี้ตัวนี้ โอ้โหเกือบโดนเราแล้วไหมล่ะ อ่านี่ไง ประแจต้องหาในห้องถัดไปโอ้โหเราต้องคุ้มกันเพื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นปืนก่อนนะครับ ปืนถ้าเป็นอาวุธเอ่อระยะประชิดคงไม่ไหวแน่นอนเลยนะ ซอมบี้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ต้องพยายาม หยุดเครื่องหรือซ่อมเครื่องของมันไม่รู้ ขยูงซอมบี้เหรอ เดี๋ยวต้องอ๋อไม่เท่าไหร่ไอ้ซอมบี้พวกนี้ เดี๋ยวต้องเข้าไป นี่เข้ามาดิ หมดยัง โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ เฮ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง อ่าหมดแล้ว นักจู่โจมน่าจะไม่มานะตรงนี้ เดี๋ยวนะดูเพื่อนเราก่อน เอ่อ นี่มาทำไมเนี่ย โอเคประแจลองหาในห้องถัดไปเหรอ ห้องถัดไปก็มีแต่ใต้ดินนะ เดี๋ยวขอมาดูฝั่งนี้ก่อน ประแจประแจ ไม่น่าจะมีนะครับ น่าจะอยู่ชั้นใต้ดินนะครับผมคิดว่า เดี๋ยวต้องลงไปชั้นใต้ดินกันก่อนเลยนะครับอ้าวติดติด อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้โอเค ชั้นใต้ดินนี่ข้อเสียก็คืออันตรายมากนะครับเวลาขึ้น ถ้าเราไม่กำจัดซอมบี้ให้หมดมันตีเราครั้งเดียวก็น่าจะตายได้นะครับผม โอเคเฮ้ย อ๋ออันนี้เพื่อนเราเพื่อนเรา เพื่อนเราใช่ไหมอ่านี่ไงเอ๊ะจะมาค้นหาถ้ามีโอเค เดี๋ยวนะ อ่าผมขอกิน ของก่อน อ่า เดี๋ยวเราต้องมาทางนี้ ต้องกำจัดซอมบี้ให้หมดนะครับ อาวุธมีเท่าไหร่เดี๋ยวนะเข้ามาทางนี้ได้ไหม อ่านี่ไงมีห้อง เราต้องสำรวจห้องนะครับเพื่อเฮ้ย โอ้โห เร็วๆเพื่อนเก็บของเร็วๆข้างในนี้มีอะไรไหม ไม่มีไม่มี ไม่มีของที่เราเก็บได้นะครับน่าจะเป็นเพื่อนเราเก็บหมดนะ หมดแล้วนะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปห้องอื่นกันต่อนะครับ เอ่อเราต้อง เดินทางให้ทั่ว ตัวนี้น่าจะมีซอมบี้เยอะนะ โอ้โหสองตัวไม่เป็นไร เฮ้ยไอตัวกรีดร้องอือหือผมผ่านอะไรแล้วเนี่ย เอ่ออ๋อผมผ่านสร้างความเสียหายด้วยปืนสั้นนะครับผม ปืนป๊อกมันเขียนว่าปืนป๊อกอ่ะอ่าเดี๋ยวดูในพิมพ์เขียวก็ได้นะครับ เอ่อ ไม่ใช่ปืนซิปกันนะครับอ่านี่ไงปืน ปืนก๊อกนะครับ เดี๋ยวขอดูดูเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยไอตัวใหญ่ อ๋อไอตัวใหญ่นึกว่าจะตีแรงโหตกใจ นึกว่าจะตีเราลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ เอ่อ ประตูเยอะจังเลยเว้ย โอเคตัวนี้น่าจะหมดนะครับ เพื่อนเราสำรวจได้ไหมอ่านี่ไง เจอระบบที่สองแล้วดูด้านหลังให้ด้วยนะครับเฮ้ยไอตัวตีนตะขาบอื้อหือ โอ้โหมาเยอะเหมือนกัน เร็วเลยเพื่อน ได้ไหมโอเคไปต่อไปต่อ โอ้โหห้องเยอะมากเลยนะครับผม ผมจะเปิดไปทีละที่ก่อนนะเพื่อเพื่อให้ตัวเองได้จำง่ายๆนะครับเวลาเปิดอะไรสักอย่างนะครับอ่าตรงนี้ก็มีด้วยโอ้โห เดี๋ยวนะผมจะให้มันลดทีละน้อยๆก่อน อื้อหือซอมบี้ด่างนะครับ มันจะทำให้เรา ติดติดไอตัวเชื้อนะครับผม เข้ามาดิ เออนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะขอเข้ามาด้านใน เก็บตรงนี้เลยก็ได้ อ่าเรียบร้อย อ่ากดค้างไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ยิงซอมบี้มันก็จะไม่เสียหรือปืนจะไม่พังนะครับผม เออผมปืนผมจะพังแล้วอ่ะ ดีนะที่ว่าในในตัวนี้ผมมีปืนด้วย เฮ้ยเอาเพื่อนเราวิ่งออกไปแล้วนะใช่ไหม วิ่งออกไปแล้วอ่ะ เออ ไปไหนแล้วไปแล้วเหรอ เลขฝั่งนี้ล่ะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจเองนะครับผม ได้ไหมอ๋อประตูเปิดไม่ได้ไม่น่าเราถึงวิ่งกลับโอ้โหไม่คิดจะบอกกันเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ก็ขึ้นไปข้างบนก่อนเลยนะครับเพื่อไปเจอกับไอ้ที่ว่าซ่อม ซ่อมเครื่องจักรนั่นก่อน เราน่าจะไปแบบตัดตัดไฟฟ้านะครับอ่าตัดไฟฟ้าเพื่อให้ไอ้ ไอ้ระบบความปลอดภัยของคุกหยุดทำงานนะครับผม อืมเขาบอกให้ลองหาประแจในห้องถัดไปอ่ะ ปัญหาคือไอ้ห้องถัดไปนี่มันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย อืม เดี๋ยวผมขออ่ะนี่ไงประแจเอ้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอ้ยตอนแรกผมไม่เห็นนะจริงๆนะครับ เออ ตอนแรกผมไม่เห็นจริงๆผมยอมรับเลย โอ้โห มันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามันมันอยู่ตรงเมื่อกี้นี่แหละ อ่านี่ไง เยี่ยมเลยอันนี้ใส่ตรงนี้อ๋อโอเคเราน่าจะป้องกันมันนะครับเดี๋ยวนะ ดูก่อนว่ามันจะมีซอมบี้หรือนักจู่โจมอะไรมาไหมถ้ามีประโยชน์คงได้ค้อนอ่ะต้องการค้อนอีกแล้วเหรอเดี๋ยวนะมีนักมีซอมบี้วิ่งเข้ามา รู้สึกว่าจะอยู่ที่ที่ เก็บของ ตรงข้างๆชั้นวาง ไอ้ชั้นวางเนี่ย อันนี้ประแจเนี่ยประแจต้องใช้แน่นอนเลยเนี่ยอันนี้ค้อนอื้อหืออยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็เอามาให้มันใช้ซะโอเคเยี่ยมเลยอันนี้ใส่ตรงนี้อ๋ออ่าซ่อมไปซ่อมไป พังไปซ่อมไป เราก็ต้องกำจัดซอมบี้ไว้อีกนะครับเดี๋ยวนะมันต้องการอะไรไหม อ่านี่ไขควงนะครับผมไขควงคิดว่าอยู่ตรงนี้นี่ไงว่าอะไรเชียร์ มันต้องใช้นะไอ้ตรงนี้ เฮ้ย คงไม่เอาอะไรอีกแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยอีกไหม ดึบ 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 โอเคพร้อมได้เวลาออกไปแล้วนะครับผม เอ่อ มันทำมามันทำอะไรเมื่อกี้ อ๋อเฮ้ยไม่ใช่มีเสียงเหมือนเดิมแล้วเนี่ย ไม่เกี่ยวกับการหยุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับเดี๋ยว แสดงว่าหมดแล้วเดี๋ยวขอออกไปข้างนอกครับ